ทุกคนสวัสดีค่ะ ช่อง Good Tip with You นะคะวันนี้นะคะ Uu_Yuki นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะจากหนังสือนะคะถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะก็วันนี้นะคะข้อนี้นะคะเป็นข้อ 1 ในถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะนั่นก็คือคนรวยค่ะเขาจะเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยมแต่คนธรรมดาจะเป็นนักบริหารเงินที่ยอดแย่นะคะวันนี้เห็นไหมคะเนี่ยก็จะมีกระป๋องแบบนี้นะคะกระป๋องเก็บเงิน6กระป๋องด้วยกันนะคะวันนี้เราจะมาบริหารจัดการเงินนะคะหลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นนะคะแล้วจะบริหารยังไงนะคะ วันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าวันนี้เรามีเงินน้อยแล้วยังบริหารเงินไม่ได้ถ้าเรามีเงินเยอะเราจะบริหารเงินได้ยังไงคะเพราะฉะนั้นการบริหารเงินต้องเริ่มต้นจากการบริหารตั้งแต่เงินน้อยๆนะคะซึ่งในกล่องนะคะของ Uu_Yuki นะคะก็จะใส่เงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วสมมุติเรามีรายได้เข้ามา 10,000 บาทนะคะเราจะทำยังไงก่อนอื่นค่ะเตรียมกระปุกมา6กระปุกนะคะเตรียมมา6กระปุกอันดับแรกค่ะอันนี้ก็คือ LTSS นะคะเป็นการเก็บแบบ เก็บเหมือนเราจะซื้อของก้อนใหญ่นะคะจะซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกล่องนี้นะคะ กล่องที่1นะคะแยกไว้นะคะแล้วกล่องที่2ค่ะก็เป็นกิฟต์ให้นะคะทำบุญอยู่ในรวมกับการที่คุณให้เงินเดือนพ่อกับแม่ก็อยู่ในกล่องกิฟต์นะคะโอเคไหมกล่องให้นะคะอีก 10% ค่ะเป็นการลงทุนแบบเราลงทุนซื้อที่ดินเราลงทุนในหุ้นในคริปโตอะไรแบบนี้นะคะเป็นกล่องที่3นะคะและกล่องที่4อันนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบ้านค่างวดรถอะไรต่างๆอยู่ในกล่องนี้เท่านั้นนะคะและค่ากินค่าอยู่ของเรานะคะ 50% นะคะกล่องที่5ค่ะเป็น education ลงทุนในความรู้ค่ะไม่ว่าเราจะลงเรียนคอร์สแบบความรู้จิตวิทยาความรู้ในการพัฒนาตัวเองนะคะอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนะคะ 10% และกล่องสุดท้ายค่ะกระปุกสุดท้ายค่ะก็คือเพจาค่ะซื้อความสุขให้ตัวเองถ้าคุณมีครบทั้ง6กระปุกแบบนี้นะคะนั่นแปลว่าคุณจะมีทั้งเงินให้ตัวเองสามารถใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องเสียดายเช่นคุณมีรายได้ต่อเดือน 100,000 คุณก็สามารถใช้ได้แล้ว 10,000 ในการใช้จ่ายซื้อของให้ตัวเองอะไรก็ได้นะคะแถมยังมีกิฟต์ 10% ในการให้พ่อให้แม่ให้แฟนนะคะและ3ก็คือคุณยังมีเงินใช้พัฒนาตัวเองลงทุนในความรู้แถมคุณยังมีเงินไว้ลงทุนต่างๆเพื่อให้เงินต่อยอดพัฒนาเพิ่มพูนได้และคุณยังมีเงินที่แบ่งเป็นงวดรถค่าคอนโดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะคะและที่สำคัญคุณก็จะมีเงินอะไรคะทำบุญนะคะมีเงินไว้ทำบุญคือครบทุกอันนะคะคนรวยบริหารเงินแบบนี้นะคะ ทบทวนค่ะเรามีอะไรบ้างนะคะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะกระปุกแรกค่ะไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าคอนโดค่านู่นนี่นั่นต่างๆอยู่ในกล่องนี้นะคะและค่ากินค่าอยู่ของคุณเพียง 50% เช่นคุณมีเงินเดือน 30,000 แบ่งเลยค่ะ 15,000 ไว้กล่องนี้นะคะ 50% นะคะเอาไว้ใช้กินใช้อยู่ใช้จ่ายต่างๆคุณก็จะมีเงินครบทุกก้อนเห็นไหมต่อให้วันนี้คุณมีเงินแค่100 บาทคุณก็ต้องบริหารจัดการแบบนี้แล้วในอนาคตนะคะคุณจะมีเงินแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีวันจนนะคะไม่มีวันถังแตกเพราะว่าคุณบริหารเงินไว้ดีแล้วคุณจะให้ใครคุณก็ให้ได้แค่ 10% ของคุณที่คุณมีถ้าคุณให้ไปหมดแล้วคุณก็จะไปเอาจากกล่องอื่นไม่ได้นะคะจะไปแบ่งจากกล่องอื่นไม่ได้ ไปแล้วนะคะ 50% 50% มีแค่กล่องเดียวนะคะคือค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายนะคะนอกนั้น 10% ค่ะก็จะมีลงทุนความรู้ค่ะเอาไว้พัฒนาตัวเองนะคะ3ค่ะก็คือเพจาเอาไว้ซื้อความสุขให้ตัวคุณเองซื้อเข็มขัดซื้อนาฬิกาซื้ออะไรก็ตามที่คุณอยากได้นะคะแล้วก็ลงเอาไว้ซื้อรถซื้อบ้านอันนี้เก็บเงินระยะยาวอาจจะไม่ได้แบบเก็บแล้วใช้ในทันทีเดือนนั้นนะคะอาจจะเก็บระยะยาวเอาไว้ซื้อรถอาจจะผ่อนก็ได้นะคะแล้วใช้เงินตรงนี้ค่ะ 50% ที่คุณเก็บเอาไว้ผ่อนรถนะคะอันนี้อาจจะเป็นเงินดาวอะไรแบบนี้นะคะและอันที่4ค่ะก็คือลงทุนอะไรคะลงทุนอะไรก็ได้ลงทุนให้เงินเติบโตลงทุนซื้อที่ดินนะคะลงทุนซื้ออสังหาลงทุนซื้อ อะไรเหรียญคริปโตลงทุนซื้อหุ้นอะไรแบบนี้คุณจะลงทุนอะไรก็ได้แค่ 10% ในนี้นะคะ แล้วอีกกล่องนึงนะคะก็เป็นทำบุญกิฟต์ให้นะคะให้พ่อกับแม่ก็อยู่ในกล่องนี้ให้พ่อกับแม่ให้แฟนอยู่ในกล่องนี้เท่านั้นถ้า 10% ของคุณหมดคุณจะไปเอาจากกล่องอื่นไม่ได้นะคะ โอเคไหมคะก็จะมี6จาเนี่ยนะคะ6กล่องแบบนี้นะคะทุกคนลองไปทำตามดูนะคะอันนี้สรุปแค่1ข้อจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านของ T. Harv Eker นะคะลองไปหาอ่านกันดูนะคะแล้วก็วันนี้อย่าลืมไปซื้อกระปุกแล้วมาทำแบบนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ Good Tip with you ค่ะ